ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 นะครับ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ชีวิตประจำวันก็ ไม่ว่าจะ เกิดเหตุการณ์ใดๆในวันนี้นะครับ ควรใช้ความนิ่ง เป็นเกราะป้องกัน คำพูดนะครับ เพราะคำบางคำ อาจนำปัญหา เข้ามาโดยไม่ตั้งใจนะครับ การงานนะครับมีจังหวะ ให้ ต้องคิดทบทวน มากเป็นพิเศษนะครับ เหมาะกับการวางแผน มากกว่า การลงมือทำ เรื่องใหญ่ๆนะครับ สำหรับการเงินนะครับ หากคิดลงทุนหรือ ขยายกิจการนะครับ แนะนำว่าควรชะลอเอาไว้ก่อนนะครับ รอให้เวลาที่เหมาะสม มาถึงจะปลอดภัยกว่านะครับ สำหรับความรักนะครับ มีแนวโน้ม ของ ความห่างเหินนะครับ แม้อยู่ใกล้กัน แต่ใจกลับเหมือน อยู่ไกลนะครับ ต้องระวังคำพูด ประชดประชันนะครับ ทำให้ความสัมพันธ์ เปราะบาง มากๆเลยนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับ เรื่องชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ เป็นวันที่ต้องใช้ สติ และไหวพริบ ในการแก้ไขสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆ ก็ยังพอมี ช่องทางให้เอาตัวรอดได้นะครับ ส่วนการงานครับ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเร็วนะครับ แต่ยังอยู่ใน เกณฑ์ที่ควบคุมได้นะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ การเงิน อยู่ในช่วงที่ ต้องมี วินัยอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยเฉพาะ คนที่วางแผน เรื่องค่าใช้จ่าย ระยะยาวนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับสำหรับคนที่ เผลอเดินออกนอกเส้นทาง เดิมนะครับ หากกลับตัวกลับใจ เสียวันนี้ จะดีมาก ที่สุดเลยนะครับ เพราะยังมีโอกาส กอบกู้ สิ่งที่ กำลังจะพังลงมาได้นะครับ มาถึงคนที่เกิดวันอังคารครับ ชีวิตประจำวันนะครับก็มีเกณฑ์ได้รับของฝาก ของขวัญ หรือสิ่งที่ถูกอกถูกใจนะครับ ทำให้รู้สึกมีกำลังใจ ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องการงานก็มีจังหวะให้แสดงความสามารถที่ซ่อนอยู่นะครับ การเงิน จะมีโชคเล็กๆเข้ามา โดยไม่คาดคิดนะครับ เหมาะกับการ เก็บออม มากกว่าการใช้จ่ายนะครับ ความรักนะครับ สำหรับคนที่ กำลังมีปัญหา ภายในใจ นะครับ ต้องการหลีกลี่หนีห่างนะครับ เพราะรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศ เดิมๆแต่ควรคิดให้รอบคอบนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ สำหรับคนวันพุธนะครับ ชีวิตประจำวันนี้นะครับเป็นวันที่ หยิบจับอะไรนะครับก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นผลประโยชน์นะครับ หากรู้จักวางแผนให้เป็นนะครับ ส่วนเรื่องการงานก็ มีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ต้องจัดการตลอดเวลานะครับ เรื่องการเงินนะครับ มีรายจ่าย ประจำที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ และอาจมีค่าใช้จ่าย แฝง เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ หากตัดสินใจผิดพลาดไปแล้ว ในช่วงก่อน หน้านะครับวันนี้จะรู้สึกถึง ผลการ ตัดสินใจนั้น อย่างชัดเจน และ เป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากนะครับ ต่อไป วันพฤหัสบดีนะครับ ชีวิตประจำวันนะครับก็สามารถรับผิดชอบกับภาระงานใหญ่ ได้ดีนะครับ แต่มีเกณฑ์ หลงลืม เรื่องเล็กน้อยที่สำคัญนะครับ ต้องอาศัยความละเอียดมากกว่า ความเร็วนะครับ การเงินนะครับ หากมีปัญหา จะพึ่งพา คนอื่นได้ยากนะครับแม้มีคนให้กู้ยืม ก็อาจทวงคืนลำบากนะครับ ส่วนเรื่องความรักก็มีเรื่องให้รู้สึกลังเล อยู่ในใจนะครับ คนโสดยังไม่กล้าตัดสินใจ คนมีคู่แล้วระวัง ความเอาแต่ใจนะครับ ความเอาแต่ใจของตัวเองนี่แหละ จะกลายเป็น ชนวน ของปัญหานะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับ ชีวิตประจำวันนี้มีความมั่นใจในตนเอง สูงมากนะครับเหมาะกับการนำเสนอความคิด เห็นหรือผลงานนะครับแต่ต้องระวัง ความคิดที่เร็วเกินไป จะทำให้ มองข้ามรายละเอียดนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ อยู่ในช่วง ตึงมือนะครับ ต้องจัดสรร ให้รอบคอบนะครับ เรื่องความรักนะครับ สำหรับคนโสด ควรระวังการรักง่าย นายเร็วนะครับ เพราะอาจทำให้เสียใจ ในภายหลังนะครับ คนมีคู่มีโอกาสรู้สึก อึดอัดใจ กับการกระทำ บางอย่าง ของคนรักนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้น แตกหัก นะครับสำหรับวันเสาร์วันสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ชีวิตประจำวันก็เหมาะกับ การเข้าหาผู้ใหญ่นะครับ เพื่อขอความช่วยเหลือ หรือขอคำแนะนำนะครับ เพราะจะ ได้รับความเมตตา อย่างคาดไม่ถึงนะครับ สำหรับการงานนะครับ ต้องอาศัยความอดทน อย่างมากเลยนะครับ การเงิน มีเกณฑ์ ทำคุณ กับคนอื่นไม่ขึ้นนะครับ ช่วยเหลือไปแล้ว ก็อาจไม่ได้รับ การจดจำนะครับ ส่วนเรื่องความรักของคนวันเสาร์นะครับ ไม่ค่อยหวานแหววนะครับ เนื่องจาก ต้องการให้คนรักเอออห่อหมก ตามใจนะครับ โดยไม่มีเหตุผลด้วยนะครับ คนที่เคย ผ่านการเสียใจ จากความรักมาก่อน ก็มีโอกาส เริ่มต้นความสัมพันธ์ ใหม่ อีกครั้งได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ สำหรับวันนี้ไมค์เจตนิพัทธ์โหราพยากรณ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ คลิปถัดไป สวัสดีครับ